สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม PPK เหมือนเดิม แล้วก็พบกับพี่ PPK
และพี่หนึ่ง PPK ค่ะ
โอเคสองคนนี้เราก็เจอกันอีกแล้วนะเจอกันบ่อยนะครับผม แล้วก็วันนี้เราจะมานำเสนอรถเก๋งหัวมากสมรรถนะครับ แล้วก็ความปลอดภัยความหรูหราเนี่ยครบเลยเป็น Honda Accord ปี 2014 นะครับผม Tech Sunroof แรงแน่นอน เคยได้ยินแน่นอน Tech เปิดโลกเปลี่ยน มาพร้อมกับ
ค่ะ
กระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์คู่แล้วก็มี daytime นะฮะสำหรับคันนี้ อันนี้ออปชันเล็กน้อย เดี๋ยวเราไปดูความ safety กับออปชันภายในกันครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมจะเป็น แอร์ดิจิตอลนะฮะ สบายๆ แล้วก็มีระบบนำทาง Navigator ให้ด้วย ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ ส่วนด้านพวงมาลัยออปชันเราจัดเต็มเลยครับว่าจะเป็น cruise control ต่อบลูทูธแล้วก็สามารถรับสายวางสายได้ แล้วก็จะมี ตัว Paddle Shift ซึ่งเป็นหัวใจหลักของคนขับ Honda นะครับผม เป็นเกียร์มือพูดง่ายๆนะฮะ เบาะนั่งสบายครับ โอ้เบาะเนี่ยสบายอยู่แล้วสำหรับเจ้า Accord ตัวเนี้ย เพราะราคาป้ายแดงเนี่ยอยู่ประมาณ1.5 ล้าน เป็นระบบปรับไฟฟ้า 6 ทิศทางนะครับผม เบาะหนังสีเบจสวยๆ ลายไม้ตกแต่งมาเนี่ยถือว่าสวยงามคุ้มค่าแน่นอน แสดงทั้งความภูมิฐานทั้งความเป็นผู้ใหญ่ ทั้งความเป็นผู้มีอำนาจ เหมาะกับลูกค้าที่ต้องเจรจางาน อันนี้แน่นอนนะครับผม และที่สำคัญถ้าลูกค้ามีคนขับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังอ่ะลูกค้าต้องนั่งหลังแน่นอนนะครับผม ด้านหลังเนี่ย ถามพี่หนึ่งเลยเป็นยังไงบ้างครับพี่หนึ่ง
ด้านหลังนั่งสบายนะคะ เป็นเบาะหนังหรูหรามาพร้อมกับลายไม้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีช่องแอร์อัตโนมัติด้านหลังด้วยนะคะ เย็นสบายมากเลยค่ะ คนนั่งข้างหลังนี่คือสบายเลยค่ะโอ้ยสบายมากเลยอ่ะ พี่เอสบายจังเลยค่ะ
รถคันนี้หรูหรานะครับ แน่นอนแล้วก็จุดเด่นของเขาแต่ว่าประเทศไทยน่าจะไม่ค่อยได้ใช้หรอกก็จะมีซันรูฟนะอย่างที่บอกนะครับผมเพิ่มความเท่ เข้าไปให้ได้อีก จะไปเที่ยวป่าเที่ยวเขากำลังเครื่องไปได้แน่นอน ที่สำคัญมาพร้อมกับระบบ safety Safety First ได้เลย Airbag Console Airbag พวงมาลัย ไม่ว่าจะเป็น Airbag เสา A นะครับผม 2 ฝั่ง แล้วก็ Airbag เสา C ด้านหลังอีก 2 ฝั่งนะครับผม 6 จุด ไม่นับตัวเบาะนะครับ เบาะเนี่ยมีอีก 4 จุด ถือว่า safety มหาศาล
มันดูหรูหรามากเลยนะคะ เหมาะสำหรับผู้บริหารมากๆเลยอะ
นั่นเดี๋ยวให้พี่หนึ่งเสนอราคา เอาให้โดนใจลูกค้าเลย
คันนี้ปี 2014 นะคะ เป็นตัวท็อปเลย คันนี้ราคาอยู่ที่ 495,000 บาท ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ราคาตอนนี้เราจัดโปรอยู่ที่ 495,000 บาทค่ะ
ประหยัดกว่าออกป้ายแดงไปล้านหนึ่งนะครับผมบอกเลย พี่หนึ่งเรทผ่อนเท่าไหร่
เรทผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,000 นิดๆค่ะ 9,000 ต้นๆนะคะ
ถือว่าได้รถหรูระดับนี้ตัวท็อปขนาดนี้ ออปชั่นจัดเต็มขนาดนี้ผ่อนแค่ 9,000 ถือว่าคุ้มมากนะครับผม
ใช่และอย่าลืมนะคะของเรามีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยสำหรับลูกค้าที่สนใจก็ติดต่อพี่หนึ่งพี่เอได้นะคะ
ได้เลยก็เดี๋ยววันนี้ ดูออปชั่นคร่าวๆแล้วถ้าอยากได้ใครสนใจสามารถค้นหาในไลน์บริษัทก็จะเจอพี่เอกับพี่หนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวพี่เอกับพี่หนึ่งก็ขอฝากเบอร์ไว้นิดนึงแล้วกันเนาะ
จ้ะ
ก็จะเป็น 0830098922 นะครับผม
ของพี่หนึ่งก็ 0945607562 นะคะ ขออีกทีได้ไหมคะ 0945607562 ค่ะ
โอเคก็อย่าลืมนะครับ โชว์รูม PPK ของเราติดถนนพัฒนาการซอยพัฒนาการ 29 หรือว่าถ้าใครสนใจจะจองออนไลน์ล็อกรถอะไรยินดีเสมอนะครับ add ไลน์พี่เอ add ไลน์พี่หนึ่งมาได้เลย ก็เดี๋ยววันนี้พี่เอกับพี่หนึ่งขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ